สวัสดีครับ เป็นผืนที่สองสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นผ้าทอยกหกตะกอ ทอยกพริกไทยดูนะครับทอยกพริกไทย ก็วันนี้ ทำคลิปนอกสถานที่ คลิปที่แล้วบอกแนะนำไปว่าลุงชัยมาพักที่ไหน นะครับก็ บรรยากาศ นี่ช่วงบ่ายเมื่อเช้านี้ ที่ทำคลิปเป็นช่วงเช้านี่เป็นช่วงบ่ายดูสิครับไม่ต้องใช้แสงอะไรช่วยเลยแสงธรรมชาติ ทอยกหกตะกอลายอะไร ลายอะไรหมายเลขอะไร เป็นสีเทาขี้เถ้านะครับเป็น ลายดอกมะเขือหรือปากกาต๊อบ หมายเลข J2455 ราคาถ้าลุงชัย 4,800 คูณ 2 อันนี้4 เมตรนะครับ ตัดแบ่ง ญาติสนิทมิตรสหายได้หรือว่าตัดชุดได้เลยดูเชิงสิครับสวยไหม ดูสิครับสวยไหม เป็นรูปหัวใจ ข้างบนก็ เป็นเส้น คุมลาย ดูสิครับ อาจจะไม่ เหมือนกับทุกครั้ง วันนี้ลองตั้งกล้องขึ้นมาในทางตั้งไม่ใช่ทางนอนก็ลองชมกันดูว่ามันประมาณไหนนะครับสำหรับที่พักพรุ่งนี้คืนนี้คืนหนึ่งพรุ่งนี้บ่าย จะถึงได้กลับสุรินทร์กัน ก็อาจจะได้ทำคลิปอีกคลิปหรือ2คลิปนะครับก็ติดตามชมกันได้สนใจก็ติดต่อมาตามหมายเลขที่ทางช่องทางที่เราเคยให้ไว้ที่ภาพนิ่งนะครับหรือที่หน้า ตัวรายละเอียดของมัน ติดต่อเข้ามาครับติดต่อติดตามเข้ามาถ้าอยากสนใจราคาบอกแล้วลดไม่ลดติดต่อเข้ามาก่อน เข้ามาคุยกัน อันนี้ เหม็นตื่นนะครับเพราะหมักคลาม ย้อมด้วยคลามออกเป็นสีเทา ออกเป็นสีเทาขี้เถ้านะครับสีเทาขี้เถ้า สนใจรีบติดต่อครับเพราะไม่มีอีกแล้ว สำหรับช่างคนนี้หมดแล้วหมดเลย นะครับเพราะว่าฝีมือ ผมได้เปลี่ยนช่างแล้วนะครับอันนี้เป็นงานเก่าเก็บ เป็นงานเก่าแต่ว่าก็ยังไม่เก่ามากเพิ่งสักเดือน2เดือนนี้เอง นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาครับขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ร้านจองโฮครับสวัสดีครับ